ขาพรรค ภูมิใจไทยเองค่ะก็ประกาศชัดบนเวทีดีเบตว่าจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยตรงนี้มองยังไงคะ
ครับพอดีอีก อีกวันหนึ่งท่านนายกก็ก็บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอ่าอันอันไหนเป็นความจริงนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมนะครับครับ
อืม
ครับ
อาจารย์มองว่าเป็นความเห็นส่วนตัวหรือว่ามันเพราะว่าตำแหน่งเขาก็คือเลขาธิการพรรค
ครับ ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เดี๋ยวถ้าเกิดได้พบเจอกันก็อาจจะได้สอบถามกันเป็นการส่วนตัวดูว่า สรุปแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อเช้าก็ไปลงพื้นที่ที่นครปฐมมานะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ไปลงมาหลายพื้นที่ ซึ่งพื้นที่นครปฐมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ ที่ได้เสียงตอบรับที่ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
อาจารย์มองมองเรื่องโพลตามสื่อยังไงบ้างครับเพราะสื่อบางที่เขาให้อันดับหนึ่งแต่โพลทั่วไปเนี่ยให้คะแนนยังไม่ถึงอันดับ
ครับแน่นอนครับว่า ยังไม่จบนะครับ เรายังเหลือเวลาอีก สองถึงสาม อาทิตย์ด้วยกันนะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในจุดนี้เองก็ถ้ามองก็คือว่าสสทุกคนของเราก็ต้องทำงานเพิ่มเติมอย่างหนักนะครับ เพื่อจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าครั้งนี้คือการเลือกตั้งแห่งความเปลี่ยนแปลง ความเลือกตั้งแห่งความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ในอาทิตย์สุดท้ายจะเป็นอาทิตย์ที่เราสื่อสารนโยบายจริงๆ แล้วก็ทุกคนจะนำนโยบายตัวนี้มาเปรียบเทียบ หลายคนยังไม่ตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสของเราเนี่ยยังมีอยู่นะครับ แล้วมั่นใจนะครับว่าวันนี้เราพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับ